เอาล่ะ ไหนมาดูกันซิว่าที่นี่จะมีอะไร อ่ะ
He's obsessed with time. Find him. Your own time is short.
จะไปหาแกยังไงอะ ให้โดดไปเหรอ อ่ะ อีนี่หลอกให้กูมานี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ เราต้องไปขึ้นลิฟต์ ขึ้นแล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ โอเค ลิฟต์มีกลไกด้วยนะ ทางนี้ใช่ปะ แล้วก็โดดไปตรงนั้นใช่ไหม อ๋อย กระโปรงฉันไม่ใช่ร่มชูชีพนะเธอ โดดอะไรนักหนาฮะ เราต้องไปตรงไหนเนี่ย โอ้โห ตรงนี้มันเสียวไปไหมอะ น่ากลัวนะ ไฟจะพ้นหรือเปล่าเหอะ โดดมาตรงนี้ก่อนละกัน โปรฉันไม่ใช่ร่มชูชีพนะยะ ที่ไหนเนี่ย วิฟัน ขอเก็บฟันก่อน อีแมวมันต้องเป็นคนแบบ ดีไซน์ชุดให้ใหม่แน่เลย สวยสดงดงามอะ เดี๋ยวจะขอสำรวจก่อน อยากรู้อยากเห็น สรุปคือเราต้องไปตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย มันมีรูป รูปคนทำหมวกนั่นคืออะไรอ่ะ ว้ายอย่าเพิ่งสิ เรามาหาคนทำหมวกใช่ไหม มาทำหมวกให้ฉันใส่หน่อย อะไรอย่างงี้ปะ ไม่ใช่ โอเค รอกันนะแมทเทอร์ฉันมาแล้ว ตรงอย่างเดียวเลยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย สไลด์อีกแล้วเหรอ โอ๊ย ตายห่า เฮ้ย ตกใจหมดเลย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ระเบิด ระเบิด ได้ระเบิดกระต่ายมา กด Q เพื่อใช้นะคะ ระเบิดกระต่าย เอาไว้วางบอมหรือเปล่า อ่ะ นี่ไง ตรงนี้น่าจะใช้ระเบิดใช่ไหม นี่ไง ติ๊กตอก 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 ปัง ระเบิดแค่เนี้ย ระเบิดน้อยจัง ไม่ว่าแบบตุ้มตามแบบ sticky bomb ในกะหรี่ GTA น่ารักดีว้ายเย้ โอ้ อ่ะที่เดิมนี่ว่ะ ตกใจหมดเลยอ่ะฉันก็ลืมมองฉันรีบไปหน่อย ฉันต้องโดดไปใช่ไหม อุ๊ย อ้อย ที่นี่ถูกป่าวะ ทำไมมันดู <laughs> มันดูแลดูเป็นตัวล่อให้เข้ามายังไงก็ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้เข้าไปเอายังไงอ่ะ นี่ปะ ไม่ได้อ่ะ ประตูไฟนั่นคืออะไรอ่ะ ไหนขอเข้าไปดูหน่อยสิ พ่อแม่
Our lovely library was a fire trap. A conflagration waiting to happen.
กุญแจ นี่มันอะไรกันอะประตูแห่งความทรงจำงั้นหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีพวกนี้มาจากไหน มาจากไหนฮะไม่ใช่หรอ หมดใหม่อ๋อ บ้าแล้วนะโว้ย กรีด จริงๆเข้ามา อ๋อเป็นโหมดพิเศษที่เราจะกลายเป็น <laughs> ฮิสทีเรีย ฮิสทีเรียนี่มันเป็นชื่อโรคไม่ใช่เหรอคะคุณ นี่โหมดคือ อ๋อ เรียบร้อยค่ะ ระดับนี้ไรโอ้โหทำไมมันไกลอย่างนั้น ฮึบฮึบ เอาล่ะพลังกระโปรง ลมชูชีพอุ๊ย ปิดเลยเหรอ เสียงอะไรเสียงใครงึมงำ อ้าว อีแมทแฮทเทอร์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โหหัวขาดอย่างนี้ได้เหรอ
I recall leaving you in its
อันเนี้ยอันเดี๋ยวฉันช่วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
not in pieces. What's happened here?
ใช่ฉันเอง
You've lost your hat, and some parts are missing.
จำฉันได้ด้วยเหรอ คิดถึงฉันละสิ อันนี้เดี๋ยวฉันช่วยตอกหัวให้ โดนใครทำอะไรมาเนี่ย ปราสาทแกเหรอ
When did you ever know your place, or how to keep it?
ปราสาทแก เป็นทำไมอะ
Now what's going on?
ฮะ อะไรอะ
Round and up and down, into my ears and through my eyes, up my nostrils, down my...
ใจเย็นๆค่อยๆพูดสิ
Papa was exceedingly fond of trains. I don't like them much.
You won't like this one at all. Nothing like when Mock Turtle was in charge of the Looking Glass line. This
Looking Glass Line เหรอ ให้ฉันไปที่ Looking Glass Line เหรอ
Tink is ferocious light.
มีอลิสภาค2ป่ะ Looking Glass Line เนี่ย
Ah, quite, Hatter. I get the idea. A bad train.
The world is upside down, Alice.
อ่ะ
Inmates run the asylum. No thanks. And worst of all,
อีปราสาทการน้ำชาของแกเนี่ยจะดูกลายเป็นอัลไซเมอร์
Tragic. If I do help, will you help me in return?
โอเค
Cross my heart, if I had one. Find my limbs and toss them into the chute. Machines will do the rest. Be on your way now, that's a good girl. <laughs> Best way out is through the clock face.
เออ ไม่ต้องพูดมากหรอกนะ ฟังไม่รู้เรื่องหรอก ขอเก็บของก่อน เดี๋ยวค่อยช่วย เลือดเรานี่เป็นดอกกุหลาบนะฮะ แสดงถึงความดอก ต้องระเบิดใช่ไหม มีให้ระเบิด2ที่เลยนะ เข้าทางไหนก่อนดีอะ ทางนี้มีอะไรไหม ไม่มี ก็ทางนี้ อะไรอะ อ๋อ ให้เราใช้กระต่ายใช่ไหม อ่ะ เลิศ เร็วๆสิ เดี๋ยวมันก็ระเบิดก่อนหรอก เลิศ นี่ปราสาทกาต้มชาหรืออะไรเนี่ย มันก็เอากาน้ำชามาไล่ smelling อีแมทแฮทเทอร์นี่ดูจะรักการดื่มชามากเลยนะคะ ดูจาก <laughs> อีพวกนี้แล้ว อ้าว ล่มอ่ะ มีล่มตกลงมาด้วย ให้ใช้โดดเหรอ คือเราต้องเก็บอีล่มนั่นใช่ไหม โอเคค่ะสักครู่นะคะ เอาล่ะ เก็บอ่ะได้ละ แล้วก็อะไรเนี่ยให้บล็อกเหรอ อ๋อจะมีสัตว์ประหลาด อ๋อเป็นบอสของด่านใช่ไหม อ๋อตายแล้วปีศาจเด็กที่ถูกทอดทิ้งตัวเบลอเลยไม่ตายละ อ๋ออย่างนี้นี่เองอุ้ย มันโกรธใหญ่แล้วว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันโกรธใหญ่แล้วว่ะ ว้าย โอ้ย โอ้ย ฉันกระเด็นไหมเนี่ยฉันไม่กระเด็นหรอกฉันมโนว่ากระเด็นเฉยๆเอาของมึงคืนไป เอาของมึงมาเลยมาตัวต่อตัวกับกูเลยมึงมาเอาของมึงคืนไป ตายแล้ว เฮ้ย เสียวอ่ะนี่ อ๋อต้องฟันหน้ามันอ๋อฉันรู้จุดอ่อนแกแล้วเด็กบ้า เด็กเปรต โอ้ยโอ้ย นี่ จุดอ่อนมึงอยู่ตรงหน้าใช่ไหมนี่กูฟันหน้าให้เสียโฉมเลยนี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยตายแล้ว โอ้ย นี่นี่ฟันให้หน้าสั่นเลย เอาของมึงคืนไป เอาคืนไปเอาของมึงคืนไป นี่นี่ นี่ ห่วงหน้านักใช่ไหม นี่เอาให้หน้าเสียโฉมเลย <laughs> แต่ที่สุดฉันก็ชนะอุ้ยเจ็บ โอ้ยแต่ก็แทบแย่เลยนะคะเหมือนเห็นหมูอยู่อ่ะเมื่อกี้เนี้ยไปไหนแล้วล่ะ หมู ปัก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  โอเค อีหมูเมื่อกี้ไปไหนแล้วล่ะเห็นแวบๆอยู่ หมูจ๋า โอเคเรียบร้อย ขอเพิ่มเลือดก่อนนะฮะ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห <laughs> เฟี้ยวเชียวไปเลยยูฮู อ้อยอ้อย <laughs> เหมือนเล่นรถไฟเหาะเลยอ่ะ นี่คือถ้วยน้ำชาใช่ไหม ที่ไหนเนี่ยโอ้ โห
The dimensions of this
อ่ะ อีแมว
desolate tract are unknown to all but
อ่ะอีนี่
Oh, tiptoe from the garden, by the garden.